คุณผู้ชมคะลับคมข่าววันนี้เรายังคงคุยกันถึงเรื่องของศิลปะนะคะโดยเฉพาะแขนงที่เรียกว่าการแสดงนะคะที่เรารู้จักกันในนามของละครเวทีนะคะเราคุยกันเพราะเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองและสังคมอยู่นะคะลองดูกันคุณผู้ชมว่าศิลปะที่ว่านี้จะสามารถแสดงออกหรือว่าสะท้อนภาพของการเมืองสังคมวัฒนธรรมได้ดีอย่างที่เคยเป็นมาหรือไม่นะคะอาจารย์ประวิทย์คะตอนนี้งานศิลปะมันยังสามารถเป็นสิ่งที่อธิบาย ความยากของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมได้ดีเหมือนกับแต่ก่อนไหมคะ คือแต่ก่อนนี้ใครๆก็บอกว่าศิลปะเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนออกมาได้อย่างแยบคายแล้วก็แยบยลมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่คือจะมีวิธีคิดความสร้างสรรค์บางอย่างออกมาแต่ทุกวันนี้ณเวลานี้ ยังทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
คือคือผมยังมองว่า เมืองไทยเนี่ยฮะเรื่องเรื่องการดูงานศิลปะเนี่ยยังเป็นปัญหาสำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราสอนให้ นักเรียนหรือว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยทำงานศิลปะแต่เราไม่ได้สอนให้เขาดูงานศิลปะ นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ดูงานศิลปะกันอยู่ทุกวันนี้ จำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยคือคนที่เรียนศิลปะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าศิลปะจะเจริญได้ศิลปะจะสะท้อน แง่มุมต่างๆของสังคมการเมืองวัฒนธรรมออกมาได้แล้วคนทุกคนก็จะเข้าใจได้เนี่ย คนต้องดูเป็น แต่ไม่จำเป็นต้องทำเป็น
ดูเป็นที่ว่านี่คือยังไงคะ
ดูเป็นคือ คืออย่างแรกคือตัวอย่างตัวอย่างเช่นว่าไม่คิดว่าละครเวทีเป็นเรื่องยาก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่ไม่คิดว่า งานภาพเขียนหรืองานภาพถ่ายจะเป็นเรื่องของ คนที่เป็นศิลปินเป็นพวกอาร์ติสอะไรเงี้ยที่เราไม่เข้าใจนะฮะแต่ว่าแล้วก็ตัวอย่างง่ายๆฮะ ดนตรีคลาสสิกก็ได้ฮะทั้งของทั้งของไทยทั้งของตะวันตกเนี่ยฮะ
ค่ะ
คือคือเราไม่มีระบบการศึกษาที่จะมาสอนให้นักเรียนเขาฟังแล้วฟังแล้วมันว่ามันเพราะยังไง นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของอดีตเป็นเรื่องของการอนุรักษ์เป็นเรื่องของคนไฮโซ ทั้งที่แล้วต่างประเทศเนี่ยฮะใครๆก็ใครๆก็ดูละครเวทีใครๆก็ ฟังเพลงคลาสสิกนะฮะคือไม่ไม่จำเป็นจะต้อง
ค่ะ
เป็นไฮโซหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องเรียนดนตรีถึงจะฟังเพลงคลาสสิกออกนะฮะเพราะว่าคือเราไปเราไปมัวแต่
อืม
สอนวิชาที่จะใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัย นะฮะฟิสิกส์เคมีชีวะเลขสังคมอะไรต่างๆนานาคือทุกวิชาที่ที่จะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยเราสอนเขาแต่ว่าเราไม่ได้สอนวิชา
ค่ะ
การดูศิลปะ หรือการที่จะใช้ศิลปะเข้ามาจรรโลงจิตใจของคนที่เป็นวัยรุ่น
เพราะว่าศิลปะมันดูเป็นนามธรรมหรือเปล่าคะมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีตัวชี้วัดว่าตกลงแล้ว
มัน คนมองฮะคนมองว่าเป็นนามธรรมแต่จริงๆแล้วคำว่าเป็นนามคำว่าการที่ศิลปะเป็นนามธรรมเนี่ยมันแปลว่าเราสามารถที่จะตีความ
อ่า ค่ะ
ตามประสบการณ์ของเราได้แต่ของของคนไทยเนี่ย แม้กระทั่งในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะอย่างเช่นตัวอย่างเวลาที่ผมเชิญคุณคาเงะไปแสดงที่จุฬาเนี่ยก็นิสิตก็จะถามประจำว่า พี่คาเงะต้องการจะนำเสนออะไรในงานชิ้นนี้ทั้งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เข้าใจนะฮะแต่คือเขาเขาถูกสอนมาว่ามันมีมันมีความหมายมันมีมันมีความต้องการของศิลปินที่ชัดเจนอยู่ แล้วเขาไม่สามารถจะตีความอย่างอื่นได้ คือศิลปะถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีทางเจริญนะฮะคือถ้าถ้าคนดูยังต้องการคำตอบเดียวคำตอบสุดท้ายที่จะตีความศิลปะเนี่ยแต่ถ้าถ้าคนดูไม่ไม่กล้าแล้วก็ไม่หัดที่จะที่จะตีความเองแล้วก็เชื่อว่าการตีความของตัวเอง
ค่ะ
มันก็ต้องถูกนะครับเพราะมันเป็นการตีความของแต่ละคนนะฮะซึ่งซึ่งศิลปะร่วมสมัยมันคือมันคือการเปิดให้ตีความแต่ว่า ด้วยระบบการสอนของบ้านเราเราไม่เปิดให้ ให้นักเรียนให้นิสิตนักศึกษาตีความ
อืม
ตามที่เขารู้สึกจริงๆตามที่เขาคิดจริงๆนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นศิลปะจะจะไม่สามารถที่จะพัฒนาไปในความเป็นศิลปะร่วมสมัยได้นะ
อืม ค่ะ
ฮะ
ถ้าอาจารย์มามองย้อนหลังไปสักแบบสิบยี่สิบปีก่อนนะคะตั้งแต่ พระจันทร์เสี้ยวการละครนะคะเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้มี
ครับ
บี ฟลอร์ มีกลุ่มต่างๆเกิดขึ้นมากมายณวันนี้นะคะ คนที่นำเสนอคนแสดงทีมงานเบื้องหลังหรือว่าแนวครีเอทีฟทีมงานความคิดข้างหลังสามารถที่จะ สะท้อนหรือว่า บอกบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับสิ่งต่างๆในสังคมได้ดีเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาไหมคะคือเทียบพัฒนาการ
ผมผมชื่นชมความหลากหลายนะฮะของของเนื้อหาแล้วก็รูปแบบการนำเสนอนะฮะของของงานที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนะฮะคือ
ค่ะ ถือว่าดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะเพราะว่าเพราะว่าตัวอย่างเช่นละครเวทีเนี่ยมีมีความหลากหลายทั้งในแง่ของเนื้อหาทั้งในแง่ของรูปแบบการนำเสนอเนี่ยมากนะฮะแล้วก็มีอย่างที่เราคุยเราคุยกันไปเมื่อกี้คือว่ามีทั้งโรงละครที่เป็นโรงใหญ่มีทั้งโรงเล็กนะฮะแล้วก็มีมีคณะละครเนี่ยเพิ่มขึ้นมากมายแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยคือแต่เดิมคนจะมองว่า
ค่ะ
ในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประเทศเราค่อนข้างจะ ละครเวทีเราไม่ไม่น่าสนใจเมื่อเทียบกับประเทศอื่นแต่ตอนนี้เราเริ่มที่จะมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศมากขึ้นแล้วก็ละครของเราเนี่ยได้ไปแสดงที่ต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ จุดไหนที่เรายืนอยู่ฮะสมมติเราไปต่างประเทศเนี่ยเขามองเราแบบไหนฮะเขามองเราว่าเป็นประเทศที่แสดงศิลปะในมุมไหนบ้าง
ครับ ผมว่าภาพยนตร์นะฮะภาพยนตร์ไทยเนี่ย
อ่า
เป็นที่ยอมรับแล้วในในต่างประเทศนะฮะแล้วก็หรือว่าทัศนศิลป์ของไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วนะฮะ
ฮะ ละครเวทีล่ะคะ
ดนดนละครเวทียังไม่ค่อยนะฮะ
อืม
คือ ผมตอนนี้ผมกำลังเขียนบทความให้กับ โรงละคร Lincoln Center ที่นิวยอร์กนะฮะ แล้วก็เขาให้ผมเขียนเรื่อง The King and I นะฮะซึ่งผมก็ประหลาดใจมากว่ายังทำกันอยู่อีกเหรอ นะฮะคือผมมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เรามันข้ามไปนานแล้วนะฮะมันมันมันคุยกันหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังสนใจอยู่นี่ฮะนี่คือนี่คือสิ่งที่เขายังยังมองเราอยู่เพราะฉะนั้นเขาคือเขามองไม่ออกว่าละครเวทีร่วมสมัยของไทยเป็นยังไง นะฮะคือคือเราคงต้องต้อง ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลที่จะ นำเสนอภาพที่แท้จริงของศิลปะแขนงนี้ให้ให้ชัดเจนกว่านี้ฮะ
ค่ะทีนี้ทีนี้คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่จะนำเสนอเนี่ย เพื่อคนไทยกับเพื่อคนต่างชาติมันคงต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นแกนกลางแล้วล่ะที่จะสามารถสื่อสารในทั้งคนไทยและคนต่างชาติด้วยคุณคาเงะสร้างสรรค์ยังไงกับแนวคิดของเนื้อเรื่องเนื้อหาหรือว่าแม้แต่ การคิดรูปแบบต่างๆออกมา
ประเด็นหลายๆประเด็นเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผมได้มาจากที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคืออาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งผมเสพแล้วก็ดูความเป็นไปของสถานการณ์บ้านเมืองการอ่านหนังสือหรือว่าบทความต่างๆที่นักวิชาการเองก็ช่วยย่อยให้แล้วก็ผมเอาประเด็นพวกนั้นเอามานำเสนอผมก็เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะที่ผมไปไหนไม่ได้ไกลเนี่ยเป็นเพราะว่าผมยังวุ่นวายอยู่กับการเมืองไทยอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แต่ว่าท้ายที่สุดผมก็มองว่าอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
choice ผม
อืม
choice ที่ในแง่ที่ว่าถ้าเราจะเป็น contemporary โดย out of nowhere แบบไม่มีอะไรแบบยึดติดอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเอาเอาเอาบางอย่างขึ้นมาที่ไปพูดถึงความเป็นไทยผมว่ามันก็เป็นการยึดอย่างหนึ่งเพื่อจะ represent แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยยังยึดอยู่กับเรื่องราวผู้คนที่นี่ ซึ่งพอหลายๆ ครั้งผมก็มีความรู้สึกว่าแล้วความเป็นสากลคืออะไรแต่ผมผมก็มองเห็นว่าเอาท้ายที่สุดแล้วปัญหาพวกนี้มันไม่ใช่แค่ปัญหาในเมืองไทย
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก ปัญหา เรื่องความไม่เป็นประชาธิปไตยความเป็นเผด็จการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเมืองไทยที่ประสบอยู่ตอนนี้ก่อนหน้านี้ผมไปทำ research เรื่องเกี่ยวกับเซนเซอร์ชิพเนี่ยก็ไปไทยไปลาวพม่าอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยซึ่งก็มี sense ของการแบบเซนเซอร์ซึ่งก็ ไหนว่าเป็นประเทศที่แบบดูเหมือนพัฒนาแล้วอะไรเงี้ยดูแบบดูดูจะมี freedom ที่สุดแล้วเขาก็ยังมีการเซนเซอร์แต่ว่าเป็นการ self เซนเซอร์มากกว่า ซึ่งมันก็จะเป็นรูปแบบอีกหลายๆรูปแบบที่
เช่นยังไงคะ self censor
ที่ การที่ว่าไม่ไม่ไม่อยากจะพูดออกไปเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องถ้าเป็นคณะใหญ่ๆนะฮะก็คือ ก็เป็นเรื่องการให้การสนับสนุน
อืม
ใช่ไหมฮะหรืออย่างประเทศ เวลาเราจะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับเหตุการณ์ ฟุกุชิมะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือตัวศิลปินเองก็จะต้องระวังก็คือพูดอะพูดได้แต่ว่ากลุ่มทุนที่เป็นเอกชนเนี่ยอาจจะ ไม่เข้ามาหาเขา
อืม
หรือรัฐบาลไม่ต้องพูดถึงเลยคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้แตะแต่ว่าไอ้ตัวมีเดียเองก็ self เซนเซอร์ตัวเองคือไม่ยอมที่จะพูดถึง คือมีปัญหาปัญหามีอยู่แต่ไม่แต่หลายครั้งที่ไม่มีการแบบว่าเผยแพร่ข้อมูลจริงๆออกไป
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดความกลัวความไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สร้างเฟรมว่าทุกอย่างโอเค ทุกอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือในในคนที่เป็นคนทำงานศิลปะแบบลึกๆเองเขาก็รู้สึก ลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะถ้าว่ากันอย่างตรงไปตรงมายุคนี้เองยุคของการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองเรากำลังรอคอยการเลือกตั้งอยู่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะการสื่อสารทางศิลปะการแสดงยากกว่ายุคที่ผ่านมาไหมคะ
ครับ ผมว่าท้าทายกว่า ผมว่าท้าทายกว่าตรงที่ว่ามันก็มันก็เป็นจุดยืนของตัวศิลปินด้วยสมัยก่อนเรามีเหลืองมีแดงใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันจะมีแค่เอาหรือไม่เอา
อืม
<laughs> คือมัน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 จะมันจะมากกว่านั้นมันมันมันบอกถึงอะไรบอกถึงล่มที่ใหญ่กว่านั้น
ค่ะ
ว่าท้ายที่สุดเราจะยอมอยู่ภายใต้ล่มแบบไหนซึ่งผมก็คิดว่าตัวศิลปิน มันคือศิลปินศิลปะผมมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนของในยุโรปหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมเขาถึงเป็นศิลปะต่อต้านสงครามทำไมหลังจากสงครามโลกเขาถึงสร้าง ทฤษฎีศิลปะใหม่ๆขึ้นมาได้เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าทิศทางของการเอาศิลปะไปรับใช้บางอย่างบางเรื่องท้ายที่สุดแล้วคุณค่านั้นมันไม่มีอยู่จริงมันไม่จริงเพราะว่ามันไปรับใช้อะไรบางอย่างพอมันพังทลายไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดศิลปินแบบ contemporary ขึ้นมาเป็นพวกแนวอวังกาศขึ้นมาผมรู้สึกว่านี่แหละสถานการณ์มันได้สร้างศิลปะแบบใหม่ๆขึ้นมาผมก็หวังว่าในศิลปินในในในบ้านเรานะตอนนี้คงจะเห็นวิกฤตตรงนี้ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างงานศิลปะดีๆขึ้นมาได้ครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
ผมให้ผมให้ตัวอย่างอันหนึ่งฮะพอดีว่าเมื่อตอนเดือนพฤศจิกายนนะฮะตอนช่วงเทศกาลละครกรุงเทพผมเชิญ
ค่ะ
คุณคาเงะไปแสดงที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาแล้วก็เป็นการแสดงเดี่ยวนะฮะชื่อสถาปนาภูเขาน้ำแข็งนะซึ่งก็เป็นเป็นภาคต่อมาจาก
ครับ
สถาปนาถังแดง
ถังแดง
นะฮะที่เล่นที่สถาบันปรีดีพนมยงค์นะคือเล่นเล่นสถาบันปรีดีตอนต้นเดือนนะฮะต้นเดือนต้นเดือนตุลาแล้วก็มาเล่นที่จุฬาตอนปลายเดือนตุลา
ครับ ใช่ ครับ
ทีนี้เนื้อหาก็จะเป็นมาจากที่คุณคาเงะได้ไป ทำการค้นคว้าวิจัยเรื่องการเซ็นเซอร์ใช่ไหมในประเทศต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ผมก็ มีปัญหาในการที่จะ นำเสนอเล็กน้อยเพราะว่าก็มีเพื่อนร่วมงานหลายๆท่านรู้สึกกลัว
อืม
<laughs> กลัวว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าอยู่ในสภาพการเมืองอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็เลยผมก็เลยเชิญคุณคาเงะไปคุยด้วยเลยแต่พอหลังจากที่คุยแล้วก็ก็เข้าใจกันดี
ค่ะ
อืม
นะก็เข้าใจกันดีแล้วก็
อืม
ผลที่ออกมาก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครว่าอะไรก็ซึ่งผมว่าอย่างหนึ่งก็เป็นอย่างที่คุณคาเงะบอกเพราะว่ามันเขาเขาแสดงออกด้วยการเคลื่อนไหวทางร่างกายซึ่งไม่ดูถูกนะฮะผมว่าบางคนอาจจะตีความไม่ออก
อืม
นะ ผมเอ่อเคยได้ยินคนที่ประเทศในในยุโรปตะวันออกนะฮะบางทีเขาเขาจะทำละครที่แสดงความเห็นต่อต้านทางการเมืองนะฮะบางทีเขาก็รวมตัวกันที่
ค่ะ
สตูดิโอหรือบ้านใครสักคนนะแล้วเขาก็เล่นละครกันแล้วก็คนก็ดูพอตำรวจมาปุ๊บเขาก็เปลี่ยนจากละครเวทีกลายเป็นงานปาร์ตี้ แล้วเขาก็ไม่มีใครจับเขานะฮะ
อืม
อืม
เพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยฮะมันคือนี่คือนี่คือธรรมชาติของละครเวที
เออมันสามารถมันสามารถปรับปรุปรับตัวได้
นะ ปรับปรับได้ตลอดเวลาแล้วมันแล้วมันเกิดปุ๊บแล้วมันจบไปเลยฮะคือมันหายไปเลยมันมันไม่ได้มีหลักฐานแบบภาพยนตร์หรือว่านวนิยายหรือว่าเรื่องสั้นหรือบทความ
อืม อืมอืม
หรือโทรทัศน์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะอย่างนี้อย่างนี้แนวคิดหรือว่า
ฮะ
แนวนโยบายของรัฐในแต่ละยุคนะคะไม่ใช่เฉพาะยุคนี้นะคะทุกยุคที่ผ่านมา เออมันเหมือนจะเป็นตัวที่ขัดขวางการแสดงออกทางศิลปะ โจทย์ใหญ่เลยป่ะฮะอย่างนั้นป่ะคะอาจารย์
คือถ้าเป็นผมว่าถ้าเป็นคนที่เขาทำงานในสื่อหลักๆนะเขาก็คงจะรู้สึกว่าเขาเขาโดนมัดมือมัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นผมว่าถ้าคนทำละครเวทีนะ
ค่ะ
เขาก็อย่างที่คุณคงไงว่าเขาก็เขาก็มีประเด็นให้พูดถึงมีประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์แล้วเราก็รู้อยู่ว่าเวลาที่เราเล่นละครเนี่ยก็มีคนดูอย่างมากก็วันหนึ่งก็สามร้อยคนเล่นสามรอบสี่รอบก็คือพันกว่าคนแล้วก็ไม่เคยมีไม่เคยมีกรณีอะไรที่ที่จะ
อืม
ถูกจับอะไรนะฮะคือคืออันที่ถูกจับล่าสุดนี่ก็คือว่าเขาไปเล่นในในเวทีการเมืองใช่ไหมฮะคือเป็นการเสวนาทางการเมืองก็คือล่อเป้าอยู่แล้ว
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นละครเวทีเขาก็
อืม
ไม่สนใจเขาก็ถือว่าเออคนดูไม่เท่าไหร่หรอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมค่ะ
เขามองแต่ว่าแต่การที่คนดูไม่เท่าไหร่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีความสำคัญนะฮะเพราะว่าคือถึงคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ศิลปินได้แสดงความคิดแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะก็ได้ได้ได้ทำการสื่อสารความคิดแล้วแล้วก็ผู้ชมก็ได้ได้คิดได้วิเคราะห์นะถึงแม้ว่าจะเป็นคนดูแค่
อืม
พันคนหรือว่าพันห้าร้อยคนนะแล้วก็มีนักวิจารณ์ที่เขียนถึงเขียนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว นะมันก็ก็มีความสำคัญในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะ
จริงๆเหมือนไม่ได้ขัดขวางนะคะ อ่าคือส่วนตัวคือเหมือนยิ่งยิ่งมีนโยบายที่ดูเหมือนจะปิดกั้นคือมันก็ทำให้ศิลปินหาทางหาวิธี
คือท้าทายหนักกว่าเดิมใช่ไหมคะเป็นข้อท้าทาย
ท้าทายก็เรียกว่าท้าทายก็ได้แต่ว่าเขาคือโดยปกติเขาเขามีความสามารถในการสร้างสรรค์เขาก็จะคิด
อ่า ค่ะ
อ่า มันเป็นวิธีการก็เลยรู้ส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เขายิ่งมีความรู้สึกที่จะพูดมี passion ที่จะพูดและหาวิธีที่จะพูดมากขึ้น
อืม ค่ะ
อืมโดยในส่วน
ซึ่งวิธีที่จะพูดนี่อาจจะไม่ต้องพูดก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของ
ไม่ต้องพูดก็ได้หรือว่าจะพูดก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกัน
อ่า อืม
คือไม่ได้คือบางทีอาจจะไม่ได้วิจารณ์ออกมาในการแสดงแต่ว่ามันกระตุ้น ให้เกิดประสบการณ์ร่วมกันระหว่างคนดูกับศิลปินเอง
อืม
คือเราไม่ได้พูดแต่ว่าสิ่งที่ศิลปินแสดงออกมันอาจจะกระตุ้นให้คนที่มีประสบการณ์แบบนี้คิดต่อว่า
ค่ะ
เป็นแบบนี้คนที่เห็นไม่ตรงกันก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้
อื เปิดพื้นที่ทางความคิด คุณจะคิดเหมือนหรือคิดต่างก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อนะคะหาทางออกกันหน่อยนะคุณผู้ชมคะมองไปในอนาคตบ้างค่ะว่าหลังจากนี้ ในยุคนี้ละค่ะคุณผู้ชมละครเวทีการสื่อสารทางการแสดงจะออกมาในรูปแบบไหนและคนดูจะสามารถรับรู้ได้ยังไงสิ่งที่อาจารย์ประวิทย์พูดเมื่อกี้น่าสนใจนะคะแสดงออกไปแล้วบางทีก็ไม่รู้บางทีก็รู้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาอุปสรรคหรือเปล่าหรือนี่อาจจะเป็นข้อดีมากกว่าช่วงหน้าเราคุยกันค่ะ